หาแล้ว
นะพี่น้องพาไปตลาด ตลาดสด โอ้ย
16มีแสงดาวเนตรกาแฟลำไย
เนี่ย
กูเตย
เนี่ยว่าในป้าย
ฮะ
ป้าย
งาน บ่รู้บ่ได้เบิ่ง บ่รู้ โมเมนต์ได้หลังงานกาชาดเด้อ
24
24ไผมา
14 14
14ไผมา
บ่มีใครมา
เอ้า
ไปหางาน
โอ้ คนหลายแท้เนาะ
ไป
โอ้ยฮ้อน
ตลาดแล้ว ไปที่ละ
นาทีเดียว โอ้ยฮ้อนแดดเติมหนึ่งอยู่เด้
ต่อไปก่อน มีท่าไปทีเลย ไปน้ำกินน้ำหอมนะ
โอ้ชีวิตเนาะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
โอ้คือฮ้อนแท้
รู้มาหาตัวอะไรเขาก็ยังตลาดอยู่ มันยังว่าดี มันยังว่าดีอยู่ มันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ ตลาด เอาเจ้าของขี่รถเจ้า
ตลาดเยอะมากเลย แต่แดดโคตรฮ้อนเลย เสียลมแหละ
เพื่อน
อุ๊ยสภาดูดู สภาสวยมาก บอกเป็นสาระบ่ซื้อค่ะ
ออกมาหน่อย เอาห่อร้อย โอ้ย
ร้อนมากๆแล้วตอนนี้ น่ากินจัง อุ๊ย
เสียงเขา
ได้ลูกได้เต้ามาแต่ใส่เนาะเจ๊นี่เนาะ
ร้านออฟฟิศเลย อยู่ข้างร้านทับใช่ไหม โอ้ยอย่างง่ายคือเสียสาขาสอง
นายไว้มันเดือดไอ้
เสียสาขาสอง
อ่อนเลย
พี่ๆนักเรียนเต็มไปหมดเลย
ถุงละบาทนี่ ไข่มดอันนี้ดอกละบาทนี่ มาดูอันไหนลูก จักรจันทร์
ทุกจะบาทครับนี่
ถุงละ100ค่ะ70
โอ้70ตัวอยู่เนี่ย
ตอนไข่ตัวละ2 บาท นางมันค่ะนางจักจั่นค่ะ นึ่งสุกแล้วค่ะ
โอ้ถุงละ50เฮ็ดเนาะเฮ็ดตรงไงวะ
ตัวนี้ตับฉันมุ่งมองแค่มันดีมันแก่แล้ว
ตัวนี้บาทนั่นน่ะ
กะหล่ำนี่
ถุงจะบาทครับนี่10 บาท เอาถุงครับอันนี้เด็กอันนั้น5 บาท ครับ นี่คือถุงละ5 บาท เกี่ยวกับคนครับ ลาบ อันนี้นะครับนี่10 บาทนะครับเป็น โดนครับ โอ้ อยู่เซเว่นก็มีไหม
อย่างจ้าอย่าง
น้ำปั้นนะ
ปลาไม่ค่ะก็ดงอ้อมร้านกันนะ แม่พักหนอก
นี่ยังเสร็จหมด ลาบนี่ เอาเองกินว่าต้มไก่
พัก 50
ฮะ
ต้มไก่
กินโลด
กินด้วย
ที่หอมเนี่ย
จะบาทมา
เอาไปใกล้ยัง
แถมมาได้ มาใส่บ่มีมาใส่เลย
ใช่ค่ะ โอ้ยมาเท่าใดนี่จะมันถูกได้งาม
10 บาทค่ะ เอากันไว้บ่ลูก
อืม
กันให้แม่ไว้ไว้พ่อสิโกงบอก
อันนี้10 บาทครับเนี่ย
เอาอยู่บ่เอาเป็นถุง
10 บาท
ถุงละ100 เรา120อันนั้นเป็นถุงยกเป็น
เขาให้ยังไงกินดีกว่า
ฮะ
ไปกินหอย
มอ
กินแซ่บเลย
ไม่เด้อ
มาได้ที่แล้ว
ห้า
ต้องทำกันนะ ต้องทำกัน
ห้องเบอร์ไหนจะประมาณ
เจ็ด
6-7 นาที
เป็นดอกด้วยนะนี่เป็นดอกด้วยนะ
จัง
อะไรอีก เอาอะไรอีก ก็
แปด
นี่ครับ ต้ม <coughs> ต้มครับ ต้มไก่ครับนี่ต้มไก่ต้มไก่ไม่ต้มไก่ต้มไก่ ครับ อยู่หลังบ้าน รีวิวครัวใหม่ครับมื้อนี้
โอ้ส่งไปว่าลูกไป
บ้านหลังใหม่ครับ บ้านหลังใหม่ครับครัวใหม่
คือเก่า โอ้อันนั้นมันน้ำมันกระดิ่งใส่บ่ลืมซื้อเดี๋ยวมันติดเนาะ
คือเรา อยู่ใส่ก็มีเบิดละน้ำมันกระเด็นใส่ นี่พี่น้องบ้านใหม่ครับ บ้านหลังใหม่ ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวมาได้ครับ ไกลร้านของทรงครับพี่น้อง <laughs> ไกลร้านเหล้า <laughs> ร้าน ลูกสี่ไงครับ แล้วพอไปข้างกันก็ได้อันนี้มีตะไคร้หอม ใบมะกรูดใบมะกรูดหอยใบมะกรูดใส่ที่หลังครับนี่ครับ ให้ไก่มาต้ม สด เนี่ย นี่ทำร่วมไป จะหน่อยเพิ่นก็ได้ กองเงาะ กี่นี่ครับแวนผู้ไทย ของแท้นี่ ตัดเล็บ หลังบ้านกว้างมือมาได้พี่น้องมาท่านได้
ไก่อันบ้านบอกคือตัวน้อยเนี่ย
มีหอดเป็ดได้ยังหัน ไก่บ้าน
เขาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปตำครับเพื่อเขาจะแบ่งไปกิน ย่างกินครับ แต่ว่าตัวท่านโทษหมดนี่น้ำ
อืม
ใส่ในงานเราหลดแต่ว่าแบกว่าพี่ห้อย ข้างหลัง
เดี๋ยวแล้วเราสิแบกมันจะเราสิวางไว้หน้าบ้าน
ได้เถอะ รู้ทีเลือด เลือดออกอย่าง ตับก็มีนะ แต่ก็ยังว่าตับมันเล็ก ไตยังไส้หลายครับ โรงเรียนมุกินป่า มันจะกินแปะสารนะที่ไง คาด ซื้อผักแพงพี่น้อง
อืม
ของใครล่ะ
อืมพี่เหรอ
อุ้ย มันเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ
ซื้อมาแสนก็ติดนะ
TikTok
ซื้อใน TikTok
ของถือสิตาย TikTok ส่งฟรีพร้อมเนาะ ฉันเขาสิหันไปขายของใน TikTok 40 บาทเนาะ อืม
อืม
อืมเฮีย
อืมอืมอืม อืม มื้อนี้อาจสิได้กินให้เบิ่งนะพี่น้อง ต้มให้เบิ่งซื่อ
อืม
อย่างนี้เลย
มันฟ่ง
เห็นว่าเขา มาได้แล้วพี่น้องมาเนี่ย สวัสดีไปพี่น้อง คอไม่เป็นไหน
นี่เป็นเปิดหูหน่อยเนาะ
ผมไม่ใส่มึงเนี่ย เอาตุ้มมองไว้ตาย ใช่ไหม
อันจอแล้วก็มีแหมในกระปุก
เอาผสมใส่อีกเด้อ เอียงมาเนี่ย
เกลือเกลือ
เกลือเกลือ เกลือเกลือพี่น้องเกลือโอ้ยเป็นอะไรเข้มนะ เอาละพี่เท้าเท้า หอมเลย แบบกดคุยใส่เลยเด้อ แบบกดพี่น้อง ใส่ลงเลยยังหอม นี่ นะครับแนวใส่ แล้วใส่ลงเลยนี่
ต้มไก่หรือต้มสมุนไพร
ต้มสมุนไพร เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม นี่ครับต้มไก่บ้าน ต้มไปหลายไว้นะต้มกินสองขาบพี่น้อง ต้มกินสองขาบเลย
ปลาใส่เบิดละ
ไป พร้อมกันครับ